สวัสดีค่ะ วันนี้มาแชร์วิธีการแพ็คของส่งออนไลน์นะคะ ขนมของเราจะเป็นขนมเปี๊ยะนะคะ หลังจากที่เรา ใส่ถุงบรรจุเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเตรียมบับเบิลมานะคะ ตัดขนาดให้พอดีกับขนมนะคะ อาจจะมีความยาวกว่า ด้านละประมาณสัก 5 เซน 10 เซนนะคะ ประมาณนี้เพื่อให้เหลือด้านปลายเอาไว้สำหรับพับนะคะ ด้านข้างนะคะ พอเราพับเสร็จแล้ว เราเอาสกอตเทปมาแปะนะคะ ยึดเขาไว้นะคะ เอาสกอตเทปมาแปะลงไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะแปะ ด้าน ปลายทั้งสองด้านนะคะ แปะม้วนเขาเข้าไปนะคะ ทำอย่างนี้ทั้งสองด้านเลยค่ะ ทำอย่างนี้ทั้งสองด้านนะคะ จากนั้นพักไว้ เดี๋ยวจะให้ดูอีกนะคะว่า ทำแบบไหนดูอีกรอบหนึ่ง นะคะ ขนมเปี๊ยะนะคะนี่ของเราเป็นขนมเปี๊ยะของเราขายออนไลน์นะคะ เอาด้านหน้าขนม ไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็วางลงไป จากนั้นก็พับขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาสกอตเทปแปะลงไปนะคะ ยึดขนมไว้ไม่ให้เขา ขยับไปมานะคะ แปะให้แน่นๆ แล้วเราก็พับด้านข้างเข้ามานะคะ ไว้ด้านบน ทำตามที่เห็นนี้ได้เลยนะคะ เอาสกอตเทปมาแปะลงไปค่ะ แปะลงไปเลยทั้งสองด้านดูให้เขาแน่นหนานะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ หลังจากที่เราแพ็คพันขนมของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาใส่ไปในกล่องนะคะ กล่องที่เราเตรียมไว้ ดูว่าขนมข้างในให้พอดีด้านบนกับด้านล่างของขนมเนี่ยให้ชิดกับกล่องพอดี เวลาที่เราพันนะไม่ให้เขาขยับนะคะ ด้านในขนมอ่ะต้องไม่ขยับ จากนั้น เราจะเอาสกอตเทปมาแปะ ที่กล่องนะคะ กล่องมันจะมีรอยที่แบบ ที่เราประกบกันลงไปอะนะคะ กล่อง ถ้าเกิดกล่อง เป็นฝาเปิดแบบเนี้ย มันจะมีถ้าขนมเราแพ็คไม่ดีจะมีกลิ่นออกมานะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดเราส่งขนมที่มันมีกลิ่นอะไรแรงๆเนี่ย แล้วก็เป็นขนมหวาน ก็จะเรียกให้มดมานะคะ ถ้าเราไม่ปิด ทุกๆด้านที่ มดสามารถเข้าได้เนี่ยเขาก็จะเข้าไปนะคะ เพราะว่าเราขนมไปพักอยู่ที่เคอรี่นะคะ เราไม่รู้ว่า ไปอยู่ตรงไหน แล้วก็จุดที่เขาเอาไปวางนะมันมีมดมีแมลงอยู่ไหมนะคะ เราต้องป้องกันตรงนี้ด้วยนะคะ จากนั้น บริเวณด้านนอกของกล่องนะคะเราก็เอา bubble มาพันอีกรอบนึง แล้วเราก็เอาสกอตเทป แปะลงไปนะคะ แปะลงไปนี่อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ แปะลงไปพันให้รอบๆเลยนะคะ อันนี้เราไปถ่ายที่เคอรี่นะคะทำให้ดูนะคะว่าแพ็คยังไง จากนั้นเดี๋ยวเราจะบรรจุลงกล่องนะคะ บรรจุลงกล่องอันนี้คือขนมเปี๊ยะที่เราแพ็คแล้วนะคะพันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะวางลงไปนะคะ อันนี้ เราจะใส่แบบแพ็คของเราก็คือ จะเป็นแบบ4กล่องนะคะ4กล่อง ก็ใส่ลงไปก็จะพอดีแต่รวมนิดหน่อยนะคะ รวมนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะ เอาสกอตเทปมายึดเขาไว้นะคะไม่ให้เขาขยับ ไม่ให้เขาขยับไปขยับมาก็คือพยายามไม่ให้เขาเลื่อนไปเลื่อนมานะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเลื่อนไปเลื่อนมาโอกาสที่ของข้างด้านในจะเสียหายเนี่ยก็มีสูงนะคะ จากนั้น ก็เอาสกอตเทปดึงมาแล้วก็มายึดกับ ฝาเปิดทั้งสองด้านนะคะลงไปบนตัวขนมนะคะ กรีดให้แน่นๆนะคะรีดให้แน่นเลย ไม่ให้เขาขยับนะคะ เราจะทำอย่างนี้นะคะแล้วก็พาดอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องขนาดไซส์ M S พัทนะคะ S พัทอันนี้จะเป็น S พัท แล้วเดี๋ยวเราจะประกบทั้งสองด้านนะคะเพื่อปิดผนึกกล่องนะคะโดยใช้เข่าของเราเนี่ยดันไว้อีกด้านหนึ่งเพื่อให้ ฝาเนี่ยมันมาประกบกันแน่นๆนะคะไม่ให้มีรอยนะคะแล้วก็เอาสกอตเทป แปะลงไปนะคะให้แน่นๆนะคะยึดให้แน่นๆจากนั้นก็มาเก็บมุมของเขานะคะทั้งสองด้านโดยใช้สกอตเทปแปะลงไปนะคะรีดให้แน่น เดี๋ยวทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ทั้งสองด้านเลยแล้วก็รูดรีดให้แน่นๆนะคะ อันนี้ก็โอเคแล้วสำหรับแพ็คสีนะคะ ขนาด4กล่องแล้วก็แปะชื่อที่อยู่ลงไปนะคะอันนี้ก็คือพร้อมส่ง เดี๋ยวเราจะมาดูแบบ อีกแบบนึงนะคะ เราจะทำให้ดู หลายแบบหน่อยนะคะเพราะว่าขนมของเรา ที่ส่งเนี่ย มีลูกค้าสั่ง หลากหลายนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นแพ็ค3นะคะซึ่ง พอวางไปแล้วเนี่ยด้านในเนี่ยเขาจะ ลดหลั่นกันนะคะไม่เสมอกันเหมือนกับแพ็ค4เมื่อกี้นะคะเพราะว่าอันนั้นตะกี้มี4กล่องก็จะพอดีกันด้านบนก็จะเสมอกันแต่อันนี้ด้านบนจะไม่เสมอกันนะคะเราก็จะทำหลักการเดิมเลยก็คือเอาสกอตเทปมายึด ตัวขนมไว้ กับกล่องนะคะ เพื่อไม่ให้กล่องขยับ แล้วเดี๋ยวเราจะคาดเหมือนเดิมนะคะ คาดไปอีกรอบนึง อันนี้เอามาแชร์นะคะ วิธีการที่เราส่งนะคะ ไม่ต้องเปลือง bubble เลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องเปลือง bubble ในการที่ว่าจะต้องยัด ลงไป หรือว่าไม่ต้องเปลืองกระดาษที่เราจะต้องเตรียมมาสำหรับที่จะยัดลงไปให้มันเต็มๆข้างในนะคะ มันไม่ได้จำเป็นอย่างนั้นนะคะ ด้วยวิธีการของเรามันไม่ได้ทำแบบนั้น เราเลยเอาเราออกมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเน้นส่งออนไลน์กันนะเนาะ ธุรกิจก็ ต้องประยุกต์ทำกันไปนะคะ เดี๋ยวเราปิดเก็บด้านทั้งสองด้านนะคะ ปิดผนึกไว้ เพื่อไม่ให้ของข้างในหลุด หรือขยับนะคะ ต้องแปะให้แน่นๆเลยนะคะ กล่องเขาจะได้ไม่แตกไม่บุบสลายเวลาที่ พนักงานเขาบางทีเขาอาจจะโยนหรืออะไรอย่างนี้เราก็ไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็ทำหลักการเดิมก็คือเอามาแปะ ไว้แล้วก็ พร้อมส่งแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด2กล่องนะคะ ขนาด2กล่องของเราเนี่ยกับขนาดกล่องของเคอรี่ก็ไม่ได้พอดีกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ากล่องของเราก็จะมีขนาดเล็กกว่าของเคอรี่นะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมเลย เอาขนมวางลงไป เสร็จแล้วก็เอาสกอตเทป มาดึง แปะลงไปบนหน้าขนม แล้วก็พร้อมกับ ฝาของกล่องนะคะ แล้วก็เอาสกอตเทปพาดลูดลงไปนะคะ ให้เขาแน่นๆนะคะ ไม่ให้เขาขยับ คือทำยังไงก็ได้ไม่ให้ขนมของเราด้านในขยับไปขยับมานะคะ แล้วเราก็ประกบกล่องทำเหมือนเดิมนะคะ ปิดฝาดันสองข้างมาให้แน่นๆ แล้วก็ปิดสกอตเทปลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็แปะทั้งสองด้านนะคะ อย่าลืมแปะทั้งสองด้านนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเวลาที่เขาโยนมันจะแตกนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะแตกมันจะหลุดหรือเปล่านะคะ เราต้องป้องกันให้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวนี้คนทำออนไลน์กันเยอะนะคะ เอามาแชร์ไว้เผื่อจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ แปะชื่อที่อยู่ผู้รับลงไปนะคะ อันนี้ร้านเราก็เป็นร้านขายขนมนะคะ ก็ส่งขนมทีนี้ก็ มาดูแบบ1กล่องนะคะ แพ็ค1ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ หลักการเดิม ก็อย่าเพิ่งรำคาญนะคะ เพราะว่าอยากจะให้เห็นว่า ทำกล่องหนึ่งเป็นยังไงทำ2กล่องเป็นยังไง อยากจะแชร์แล้วก็ บอกถึงรายละเอียดให้เพื่อนๆได้เข้าใจได้ดูแล้วก็ ได้ทำตามเผื่อจะมีประโยชน์เพราะว่าการแพ็คแบบของเราเนี่ยมันไม่ต้องเปลืองกระดาษที่จะยัดข้างในกล่องนะคะหรือว่าไม่ต้องเปลือง bubble นะคะ เราก็ดึงดูว่าเขาจะขยับไหม ถ้าเขาไม่ขยับไปมาก็โอเคนะคะแต่ถ้าเกิดเขาขยับยุบยุบยับยับไปมาเราก็ หาสกอตเทปมาแปะเพิ่มไปอีกนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะเพราะว่า save ตอนเราต้อง save เขานะคะ ไม่ให้เขาขยับ เพราะขนมด้านในของเราจะเสียหายนะคะ เราประหยัด bubble แล้วแต่เราจะไม่ประหยัดสกอตเทปนะคะ แปะลงไปเลย ทำเหมือนเดิมก็รูดให้แน่นๆนะคะ ทั้งสองด้านเลย เดี๋ยวเพื่อนๆลองเอาไปลองปรับใช้กันดูนะคะ อันนี้มาแชร์ในส่วนที่เป็นของร้านเรานะคะเราก็ ไม่ ถ้าเกิดใครสะดวกทำแบบที่ทำอยู่อย่างเดิมก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้เรามาแชร์ในส่วนของร้านเราเฉยๆนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องค้าขายออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมค่ะ